เดินไม่ได้แต่ลงไปเรื่อย จะลงไปขี้ ครับ กลับบ้านดีใจจังเลย กระสอบ มารวย แน่นอนเนาะ ชอบ งอตัวเลยนะ <laughs> ตัวต๊อด วิ่งเร็วชอบ
ได้ ไม่รู้มีบ้านเย็นนะ ทางไป ไม่รู้มันอยู่ไปไหน กูก็ไม่รู้ผม ไปแล้ว
กระสอบอยู่กับทวดอีกแล้ว
มันอยู่ที่ไหน
กับมารวย มารวยก็อยู่
ไปชวนน้ำพักแล้วน้ำพักคือ
ป๊อบ แมวแมว เอาออกมา <laughs> ว้าวแต่ว่านะ มารวย กระสอบ น้องบุญ แล้วเจ็บนอนอ่ะ อุ่นดีนะ นะ นอนในตักอุ่นดีนะ
นี่ไม่เห็น
<laughs>
นี่ คุณนั่งลงไม่รำมันนั่ง เล่นมา มาใจหวนไปแล้วนะ เอา ตาให้สมควร ตาคูสองกับมันสองคูสาม กับมันสาม สมพงษ์กับเรารู้ไปอยู่ที่ไหน
สมพงษ์ตายแล้ว
ถ้าเดินได้
ตายเก้าปีแล้ว
เออไป
ตายแค่นี้แหละ
ไปบ้านนี้
เออ จำไม่ได้เลยล่องเลยอ่ะ
ไม่รู้ว่าไม่รู้ ไปสู่ไปไหน
คิดถึงผัวแล้วเหรอ <laughs> คิดถึงสมพงษ์แล้วมัน
ฮะ
นางคิดถึงสมพงษ์เออสมพงษ์อยู่กับนางฟ้าบนสวรรค์แล้ว
ผมพงทำได้แล้ว
ตายแล้ว
แต่คุณพงไปแล้วเนี่ย
บอยเนี่ยเขาตัดหนานซับบานนี้แหละ สมพงษ์ผัวเติ้นนั่นเขาจะหนานซับแค่นี้แหละจำไม่ได้เออ
มา ยืน
ลืม ท่านแมวคอยอะ
ฮะ
แมวคอยอะ
ไม่ ถึงเนี่ยตัว เมียนตายแล้ว
แม่มันตายแล้วนั่นลูกแมวเหรอ
ถ้า ถ้า มึงไปไหน มันไม่ไปไหนเนี่ย
แมวนะ
หา มันดู มัน
มันจะอยู่กับเติ้ลและแมวมัน
มันไม่ไปไหน สมพงษ์ว่าให้มันเดินหมดโลหะขึ้นมันนั่ง ไปตาม ไม่ใช่เพราะเป็นตา มาเพราะมาแค่ไหน
ผัดฟักทองแตงไทยอร่อยเอ่ย
ไปค่าย แกงไปค่าย
ญาติโยมที่ร่วมกันทำบุญใส่บาตรขอให้มีอายุวัณโณ สุขัง พลัง ร่ำรวย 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 ตลอดกาลนานเทอญ
นั่นน่ะ อืม ตื่นแล้วตื่นมานั่งกินหนมอยู่ในมุมมืด ฝนก็ตก ฝนตกตก เช้าเช้ากิน ข้าวกับหมูต้มเค็ม ร้อนร้อนน่าอร่อยมาก กินไปเลย ได้ไหม
Rồi. แต่แต่เดี๋ยวยางร้อน
ร้อนเป่าให้ดีนะ
เดี๋ยวก่อนต้องโหยทำอีก
เป่าเป่าเป่าหน่อยร้อนร้อน ฝนตก ตั้งแต่เมื่อคืนตอนเช้าก็ยังตกไม่หยุด ลงไปฝนตก
รู้
เห็นไหมว่าฝนตก
พอรู้ พอรู้เหมือนกับรู้บางวันตกรู้
แล้วลงไปทำไมล่ะฝนตก
ไป ไปไม่ได้ มาพักเถิดมา
ไม่ลงยึด ไม่ลง ฝนตกหนูเห็นไหมเอาลงไปทำปื้อเดินก็ไม่ได้ไปทอดอยู่กลางฝนทำไม่ได้ ขึ้นมา เอาตีนขึ้นมาข้างบน รูปฟังมั่ง ตัวถังใหญ่โต ขึ้นมาปิด
กิน
ขึ้นมาขึ้นมาเอาตีนขึ้นมาเลยไม่ต้องลงไป
ยิ่งทำไมก็คือแต่ยังพันนี้ ไม่ไป
นู่เลนู่เลแต่ควันตอกนุ่ยลงไปทำอะไรนี่
อ่านก่อนแรงแล้วกูไป
คนแรงนี่ไปไหน ให้มันแรงก่อนตานี้ควันมันอย่างตอกอยู่เลย
บอกว่าได้ก็ยอมมันไป
ไม่ต้องลงไปปิดตู้แล้วไปไปหนังข้างในเลยพ้นไม่รู้ข้างหน้าพ้นรั้ว ควันกระตอกกี่ลงไปไหนเดินก็ไม่ได้ต้องไอ้ล้านไปตากควันยกอยู่แล้วเออ ควันตอกไปไม่ได้
ตกไปได้
ไม่ได้
ถ้ามึงเห็นเกลือไปเลย ของเอง ของเธอก่อนเธอ